เล็บมือนาง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ช่องแซ่บนัวครัวโสรยากะสิพาพี่น้องมากินยำ อันนี้เป็นยำที่โสรยาซื้อมาเด้อจ้า โสรยากะซื้อมาเป็นยำหมูยอกับไอ้ยำเล็บมือนางเนาะจ้า ยำเล็บมือนางเขาก็ใส่อันนี้ให้นำเนาะจ้า อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดอิหยัง แม่นเห็ดขาวหรือเห็ดอิหยังนี่ล่ะ โสรยาก็มาลวกวุ้นเส้นใส่เนาะจ้า บ่ได้ซื้อมาเป็นยำวุ้นเส้นเด้อจ้า ย้านมันอืดก่อนเนาะจ้า ก็เลยซื้อแต่ยำอันนี้มา มาลวกวุ้นเส้นใส่ทีหลังเนาะจ้า ผักกับเฮาก็มีกะหล่ำเนาะจ้า มื้อนี้โสรยาไปตลาดมาเนาะจ้า ก็เลยมาค่ำแหน่จักหน่อย มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ กับโสรยาเด้อจ้า ซิมน้ำมันก่อน เผ็ดเปรี้ยว อุ้ย เหี่ย โสรยาลวกเส้นใส่นี่ โสรยาก็ปรุงในเส้นอยู่เด้อจ้า ใส่น้ำปลา ใส่บักนาว แล้วก็โรยพริกผงใส่จักหน่อยเนาะจ้า ย้านรสชาติมันหาย ก็เลยปรุงไปนำ แซ่บ เส้นก็กำลังฮ้อนๆ เลยจ้ะ มาฮอดห้องก็ฟ้าวไปลวกเส้นเลยเนาะจ้ะ แซ่บ เล็บมือนาง ถ้วยนี้ก็ราคา 80 บาทเด้อจ้ะ มื้อนี้ตอนโสรยาออกไปตลาด ฝนก็ลงเม็ดอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าลงบ่หลาย ลงเม็ดแล้วก็เซา เลิกงานก็ไปเลยเนาะจ้ะ หอมแดง ครับ ผักกะหล่ำนี่ก็เอามาจากห้องเองเด้อจ้ะ เขาบ่ได้แถม มีคนมาจอบเบิ่งเด้อจ้ะ คำใหญ่ๆ เลย แซ่บ มักกินเส้นเนาะจ้ะ เส้นห่อละ 10 บาท โสรยาก็ลวกหมดเลยเด้อจ้ะ แซ่บ พี่น้อง เล็บมือนาง แซ่บ ตีนไก่ หรือว่าเล็บมือนาง ตะเว็นก็ตกดินแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงกว่า เกือบทุ่มหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ มันเริ่มมืดมากก็เริ่มแนมไปทั่วแล้วเนาะจ้ะ มาผู้เดียว แซ่บ เล็บมือนางก็แบบกรึบๆ เลยเนาะจ้ะ ยำนี่เพิ่นก็ใส่แครอท ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่บักเขือเทศเนาะจ้ะ ตีนไก่แบบกรอบๆ เลยเนาะจ้ะ บักเขือเทศ หอมแดง ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้โสรยาก็อิ่มแล้วเนาะจ้า ยำวุ้นเส้นนี่ก็แซ่บแซ่บ โสรยาซื้อมาเป็นยำหมูยอกับยำตีนไก่เนาะจ้า โสรยาก็มาลวกวุ้นเส้นใส่ทีหลัง สำหรับคลิปนี้ถ้าโสรยากินมูมามหรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้โสรยาก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ